ก็ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Zerokung นะครับอยู่กับเอ่อ แอล บี เอส จี Server นะครับอยู่กับ Hunger Game นะครับก็ เออแป๊บหนึ่งนะขอเช็คก่อนว่ามันอัดอยู่หรือเปล่า โอเคฮะในเมื่อมันอัดอยู่แล้วก็เดี๋ยวขอเคลียร์แรมแบบ อืม อืม โอเคฮะเคลียร์แรมเรียบร้อยครับก็ ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ แอล บี เอส จี Hunger Game นะครับซึ่งอยู่ในตัวเกม Minecraft นะครับไม่ได้เล่นใน Block Launcher นะ ผมพูดจริงนะกดให้ดูเลยเนี่ยแถวเนี้ยไม่มีจริงๆ โอเคฮะก็เดี๋ยวขอรอ รอเวลา รอคนมาเยอะๆแล้วกันนะครับอีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับจะเริ่มเกม ก็เดี๋ยวผมอาจจะ เออเอิมอ้าว หาย บางทีผมอาจจะเจอคนล่องหนก็ได้นะครับก็ ถามว่าคนล่องหนคืออะไร คนล่องหนก็เอ้ยทุยคนล่องหนก็คือไอ้บุคคลประมาณว่า เน็ต ประมาณเป็นปัญหาที่เน็ตอะไรประมาณนั้นนะครับคือ แบบเน็ตโหลดโหลดไม่ไอเนี่ย เน็ต เน็ต เน็ตโหลดไม่หมดอะไรประมาณนั้นนะเออ นะครับก็เดี๋ยว เออก็ skin ก็อยู่กับ skin เดิมๆครับ ไม่เคยเปลี่ยนครับ skin นี้ ไปที่ไหนใครก็คงจะรู้จักมั้ง ผมก็ไม่ดังขนาดนั้น ขออภัยครับเสียงรถแท็กเตอร์ครับก็ต้อง สักครู่นะ อีก อีกสามสิบวินะครับเดี๋ยว เอิมขอใส่หูฟังเลยละกันนะครับ โอเคฮะ เออ ใครเนี่ย อ๋อเออ อืมโอเคฮะก็ใกล้ ใกล้จะเริ่มแล้ว five four three two one วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งไปเอาของ ของ ไอเทมต้องเป็นของฉัน ว้าว ว้าว loot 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 อย่างรวดเร็วครับ เออจะเออ what the fuck เฮ้ยชะ โดน loot ไป แล้วหรือ อ่ะ what what the โอเคฮะ ไปครับ ไปเลย แล้วก็เน็ตไม่ค่อยจะดีนะ ก็ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นี่นะ รู้สึกว่าโอเคฮะ ฮ่าฮ่า ไม่มีใครรู้หรอก ห้องนี้มันคือ ที่นี่มันคือที่ไหน เชบเชบ เฮ้ย โอเคฮะ มีคนตามเราเข้ามา แหม่ ตามมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ จะ เราก็เห็นมันเนี่ยว่า เออ เฮ้ย จะกิน จะกิน จะตายละ อืม เอ้า กางเกงหายไปไหนอะ ก็หลุดของครับ หลุดของ แสดงว่ามันมีคนรู้ห้องลับของผม นะครับ ว่ามันอยู่จุดจุดนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กล่อง กล่องอยู่ตรงไหนฟะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดไบเน็ตก่อน เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันเซนซิทีฟ ไบเน็ตก็เปิดแล้ว แป๊บนึงขอปรับ ปรับแสงหน้าจอก่อนนะครับ อืม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่กล่อง เอ๊ะ มีสามกล่องเหรอ ไม่เป็นไรฮะ สามกล่องก็สามกล่อง อืม โอเคฮะ ออกไปข้างนอก ไปสู่โลกภายนอกกันดีกว่านะครับ เชอะเอ๊บมีคนอยู่ตรงกลางเหรอ แป๊บหนึ่ง โอเค เพื่อความคล่องตัวในการ ฟันนะครับ ชะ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  ชุบชุบชุบเออติด ชะ ไล่ครับ ไล่ไล่ เออชะเออ ชะชะชะเออ รู้สึกจะตายแล้วครับ เฮ้ย อือฮึ ขอกินก่อนละกู โอ้ย โอ้ย ตาย โอ้ อืมสเปค โรว เออนิสัยไม่ดีเลยมันหลอยกัน เออมันก็ไม่ได้หลอยนี่ว่าอืม เอ๊ะ หรือมันหลอยวะ ก็ไม่รู้สินะ เออ โอเคฮะ เดี๋ยว เอ้ย เน็ต เน็ตเอ้ย เน็ต เออ กี่นาทีแล้วเนี่ย เออ โอเค โอ้ย หกนาทีแล้ว เรา จะเล่นสักประมาณสองตาถึงสองถึงสามตานะครับ ไม่ว่าจะแพ้ชนะ เราก็ จะไม่หยุดเล่น เออ อืม ก็เราเราอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็คือแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ อืม เราไม่ซีเรียสครับ ก็คือ ชนะก็ก็ดีแพ้ก็ ก็ไปฝึกฝนฝีมือมานะมาใหม่ โอ้ยลิ้น โอเคฮะ เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะ รอ map มันโหลด ก็ช่วงนี้ก็กำลังอัพคลิปอยู่ด้วย มันก็เลยโหลดช้าๆหน่อยนะ วันนี้ก็ไม่มีคุณจูนคุงมาด้วยนะครับคุณถ้าคุณคุณจูนคุงอยู่ อาจจะชนะคู่ก็ได้นะ เออ เกมสตาร์ทในอีกหนึ่งนาทีนะครับ ก็รอไปรอไป ในขณะที่รอก็ สำหรับใครที่ ต้องการจะให้ผมทำกิจกรรมอะไรก่อนที่จะ เอ้ย ใน สองร้อย subscribe นี่จะให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ บอกมาได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วี ไอ พี เหรอ เฮ้ยช่างมัน อันนั้นไม่ใช่ วี ไอ พี แต่ก็คือโดนสุ่มได้ no โอ้ย อีกสามสิบวินะครับ อืม แบบนี้ก็เป็นแมปที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ ค่อนข้างจะใหญ่เลยแล้วนะ อือฮึ ปุ๊บ เออนึกว่าเริ่มแล้ว โอ้โห เออ เออเออ เออผมคิดว่ามีทีมชัวร์เลย มันคุยกันกันอย่างนี้ โอเค four three two one วิ่งครับ วิ่ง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 กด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 หลุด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  หลุด อ่ะโอ้ย ไปละ กูไป เอ๊ะผมไปละ ผมไปละ วิ่งครับวิ่ง ผมวิ่ง ซีโร่วิ่งดิซีโร่เออไม่ใช่ เอวิ่งดิเอวิ่งดิเอเออโอ้ยอะไร ยังไง ก็งงกับตัวเองนะครับ โอ้ยทางที่ขึ้นง่ายๆก็มี แม่ ชุบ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  นี่ โอเคฮะนายตกไปซะ กล่องของนี้มันจะเป็นของของฉัน แม่เน็ตเน็ตเน็ตเอ้ย เอิม ไม่ครับผมไม่ผมไม่ทีมครับผม ผมผมผมสายเดี่ยวครับ ผมชอบผมชอบคนเดียวฮะ แต่ถ้ามีทีมหน่อยก็ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ขอกล่องครับกล่อง อ๋อกล่อง เราจะยึดอาวุธทุกชนิดที่มันสามารถทำให้เรา โดน damage ได้นะครับอืม อืม เอ้ยเอ้ยแต่ว่า เราไม่สามารถยึดมือเขาได้นะ ชุบมีใครมาไหม ไม่มี โอ้โห อ๋อ เออซิสเตอร์ เบรน ชุบชุบโอเคฮะ อือฮึ ฟูเออไม่ใช่ full iron กำลังจะพูดว่า full iron แน่ แหมได้ iron มาสามอัน ได้ diamond หนึ่งอัน ต้องการ diamond อีกสองเอ้ยอีกอัน ฮึบปึ๊บอ้าว map ไม่โหลดผมจะไปไงล่ะทีนี้ เฮ้ย โหลดสิ map เอ้ยช่างมัน เอ้ยแล้วแล้วผมจะ craft ของไงครับ เออคิดหนักครับ โอเคโหลดแล้ว ชึบ ชึบปึ๊บ มีอะไรเหลือปะ ผมคิดว่าคงจะไม่มีอะไรเหลือเออขอเดินไปฝั่งนี้หน่อยละกันยังไม่เคยมาเลย เออเออ เผลอ ไม่ใช่เผลอหรอกมันแหลก เน็ต อืม เรายังไม่โดนตีเลยสักครั้งใช่ปะ ก็ดีนะ เอาชึบชึบ ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อ user ตัวไหนนะ อืม แถวนี้มันไม่ค่อยมีของหรอ ทำไมเขาถึงไม่ค่อยมากัน หรือว่ามี แต่เขาไม่รู้ เอ๊ะ หรือยังไง เอ๊ะ ยังไง ชิบเอาแล้ว แล้วของข้างบนจะเอาไงครับท่าน ฮะ โอ๊ย รู้สึก โดนเข้าไปแล้วครับ โดนอะไรไม่รู้ โอ๊ย น่าไง คนล่องหนชัวร์เลย ไอ้ยัดเข้เชอะเชอะเชอะ จึบโอ๊ย โอ๊ย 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 เดินหนีก่อน ขอหนีก่อน โดนอะไรวะ โดนอะไรเยอะ โดนไฟเหรอ โดนไฟไหม้เหรอ ไม่น่าใช่ โอ๊ย แม่ โอ้ย เหมือนจะแพ้ สองตาติดต่อกันอะไรประมาณนั้น เฮ้ย อะไรตีวะ เฮ้ย แม่ จะตายอยู่ละ เอ่อ เอ่อ ขอหนีก่อนแล้วกัน โอ้ คน โอ้ย อ่ะ แม่ง ตีกูให้ตายซะ เออ จบไป เฮ้า ดากอนหนึ่งสี่เจ็ดสอง อืม แหม เห็นว่าเขามองไม่เห็นแล้วแม่ง เอาใหญ่เลย แหม โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ โอ้ยจะแหลกไปไหนเนี่ย โอ้ย เน็ตจ๋า เน็ตดีๆหน่อยจ้า โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ ถ้าจะมาร่วมเล่นกับพวกกับเรากับผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใน แอล บี เอส จี เก้าสิบ นะครับ ก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ เออ เก้าสิบ เจ็ดห้าแปดหก แล้วแต่นะครับ จะเจอผมที่ไหนก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็รอดูได้ เออ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ